เออไอ้เหี้ยแล้วมึงแบบมึงถ้ามึงไม่ทันมึงก็บอกกูดิกูไม่ได้รีบอยู่แล้ว เหี้ยกูแค่ถามมึงทุกวันเองนะเว้ยว่าเออมึงเสร็จยังมึงเสร็จยังมึงเสร็จยังกูถามทุกวันแต่กูแค่อยากรู้ว่ามันเคลื่อนไหวไหมไอ้เหี้ย
เอา เดี๋ยวแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละ
ไอ้สัตว์3 นาทีนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น มีอะไรก็ค่อยคุยกัน
บอกแล้วแค่นี้แหละ
ทะเลาะกันทำไมวะ
เพิ่ม
เฮ้ย
สวัสดีครับเรามิโก้ผมไผ่ครับ
ผมหนึ่งครับ
โอเคก็วันนี้เราจะมาแกล้งละเมอนะฮะแกล้งละเมอนะฮะ
แกล้งละเมอนะ
ก็คือง่ายเลยซัดคอมแม่งเลยสัตว์ซัดคอมแม่งเลยสัตว์มันไส้รอดูแม่งแค่นั้นแหละไม่มีแผนแรงนั้นจบ
มาแค่เนี้ยนะ
ฮะ
มาแค่เนี้ยนะ
เออก็มาแบบแกล้งไงแกล้งจริงไงแกล้งจริงจังอ่ะ ก็คือง่ายว่าทุกคนครับอันนี้คือจอ ของผม
อันนี้ไป
อันนี้ก็เลย
ดีครับผม
เข้ามา
มาทำอะไรเนี่ย
นะมาเล่นกับเพื่อน
อ๋อเออไม่เจอนานเลย
มาทำไมนะ
อ้าว
ไม่หมายถึงมึงมาทำไม
เออมึงมาทำไม
มาเพื่อนมาเพื่อนมาดูงานเนี่ยคุยมาสบายดี
สบายดี ช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ
ฮะ
มึงก็เห็นถ่ายมึงถ่ายคลิปบ้างเลย
จอกู
ถ่ายดิพี่ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ว่างไงหนึ่งอ่ะ
จอกู จอกู
ใครปิดคอมกู
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราพรุ่งนี้เราถ่ายงานอะไรดีวะ
ไอ้นี่ไงไอ้อะไรวะ
สัมภาษณ์ได้ปะ
เออใช่ใช่เอ๊ะไอ้นี่ออกเหรอวะ
เนี่ยของ
ไอสัตว์งง
ค้าง
อย่างนี้ไม่หวัดดีพี่
อ้าว สวัสดีแล้วเมื่อกี้พี่เข้ามาไงสวัสดีแล้ว
เข้ามาใหม่แล้วกันทุกวัน
อ้าว
เอาผ่านแล้วไอ้เย็นไอ้เต้เป็นไงวะ
ใกล้แล้วพี่
อ๋อใกล้ได้งาน
ไปรายงาน
ใกล้ตายแล้ว
เจอบ้างวะ
ไม่เจอเลยไม่เจอพวกมันเลย
ไปตายซะ
ไม่เจอไอ้เต้เลย
ไม่เจอพี่ด้วย
ไม่เจอล่าสุดเมื่อไหร่นะ
ยอม เฮ้ยก็นานแล้วนะ
เจอล่าสุดเมื่อไหร่นะเดี๋ยวนะนึกก่อน
เดี๋ยว ผมขอตรวจงานที่หนึ่งคนนึง
ฮะ
ขอตรวจงานหนึ่งคนนึงมัน
เกิดงานเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไม่คุยกับกูเหรอ
เออตรวจงาน
นานๆได้เจอ นานๆได้เจอพวกกู
เดี๋ยวตรวจงานแป๊บนึงเดี๋ยวคุยด้วย
เออ
ลูกอ่ะ
มึงไม่ทงไม่ทักเลยว่าเอ้ยพี่ทำไมจอนเยอะจังอะไร
คือพี่ผม
ไม่เห็นเหมือนตอนแรก
เออว่ะ
มึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับกูเลย
เดี๋ยวนี้ก็ลืมแล้วลืม
ตอนแรกนึกว่าผมยาวขึ้นไง
ต้องถามสารทุกข์สุขดิบมาบ้าง
เออมันเป็นไงบ้างอะ
ไม่เราเอาแต่งานเลย
เฮ้ยสบายดีปะ ขอตรวจงานแป๊บนึ เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยโอเคนะ
เออ จาง
กำลังจริงจังนะ
มึงซีเรียสไหมเนี่ย
ฮะอะไรซีเรียส
ซีเรียส ซีเรียสแหละ
อันนี้ซีเรียสจริงจังอยู่ตอนนี้
เออจริงจังอะไร
เฮ้ย
ไม่คือผมอะ
มึงในชีวิตมึงมีความจริงจังด้วยเหรอ
เออมันจริงจังอะไรวะ
จริงจังเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่คือมันจริงจังไว้คือแบบไอ้แค่หนึ่งมันตัดมา3 รอบแล้วไงพี่ให้ผมให้มันแก้อะ
ออกไปซะ
ไม่คือกูแบบอยากให้มึงตัดแบบว่าไอ้นี่ไงให้มันเห็น character ของตัวแบบ
แบบว่า
ของคนเล่นอ่ะ
แล้วมันอยู่ที่มึงเล่นด้วยเปล่า
เออมันก็ชัดอยู่
เออ
เอ้า
แล้วนะเนี่ย
เออ
ก็ตั้งใจไปแล้ว
เออ
เออไอ้งานมึงนี้กูไม่เกี่ยว
ไม่คือมึงแบบมึงชอบแบบทำแบบ
เจอ
timelapse อ่ะ
เลย
พอมึงทำ timelapse มันก็เร็วอ่ะพอมันเร็วคนก็ไม่รู้ว่ามึงเล่นอะไรกัน
คือแบบ
มันน่าเบื่อไงก็ดูมึงถ่ายกันสิโอ้โหโคตรนานเลย
เออ มันน่าเบื่อ
action นานขนาดเลยวะ
ไม่แต่มันน่าเบื่อแต่คือมึงก็แบบทำให้มันแบบเห็น character ได้ไงมึงเข้าใจใช่ปะ
เธอมันช่างสะบึมสะบือ
แต่คือมันก็ได้เห็นไงวะล่ะมันก็ได้เห็นมาแล้วว่าแบบเฮ้ยเราทำยังไงเราเป็นคนยังไงพูดยังไง เดินยังไงกินยังไงวิ่งยังไง
ไม่ขนาดนั้นมั้ง
เออเข้าห้องน้ำยังไง
เอาดิเอาดิ
มึงถ่ายชีวิตประจำวันไหม
ต่อยกันเลย
เออ ไม่คือมึงก็ต้องแบบเข้าใจปะวะไอ้เหี้ย
แต่มึงก็โยนแล้วก็ต่อยมัน
แต่ว่าเดี๋ยวมึงลองดูดิไอ้เหี้ยคลิปมันก่อนอ่ะไอ้เหี้ยแบบมึง timelapse แม่งอยู่นั่นอ่ะ
ต่อยกันเลยเถียงกันขนาดนี้
ไอ้สัตว์โยยแต่มึงดูน้องเดี๋ยวน้อง
เอาเลย
คือมึง timelapse มากเกินอ่ะไอ้เหี้ยจนแบบ
มีปัญหา
ใจเย็นใจเย็น
เออน้องซีเรียสอยู่เยอะ
ไอ้เหี้ยคือมึง timelapse เยอะเกินจนแบบว่าเหี้ยมึงไม่รู้เลยว่ากูเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
มาถึงปุ๊บไอ้เหี้ยเล่นเล่นเล่นจบอย่างเงี้ย
เอามันก็จะได้เร็วๆไง
เบื่อว่ะพี่เหี้ยเจอคนนี้สัตว์
อะไร
เลิกทำเลยเลยปะช่องอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงอะไร
เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
เอา
แม่งน่าเบื่อไอ้เหี้ย
เอาอันนี้แซวเล่นปะเนี่ยหรือพูดจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแบบเหี้ยโอมันก็ไม่มา เบื่อ
โอมอ๋อ ติดงานเปล่า
โอ้เมื่อเช้าไม่เอา
ติดหีอะดิ ติดทั้งหีติดทั้งแมวสัตว์
นี่มาระบายไหมเนี่ยไผ่เป็นไรเปล่า มึงเครียดปะเนี่ยไผ่
เบื่อไหมพี่แม่งเหี้ยกูบอกไปกี่ครั้งแล้วแม่งก็เหมือนเดิม เหี้ย3-4 คลิปแม่งตัดเหมือนเดิมคุย
โอ้โห
เย็น
นั่นกู export แล้วครับ
มันไม่มีเวลา
ไม่ได้เนี่ย
มึงจะพอทำไม
เออ น่าจะแบบ
มันยังไม่เสร็จเลย
กูเอาแค่นี้แหละ
ไม่มันก็อาจจะบอกว่า
ทำงานละเมอไง
ตรวจงานหรอกไม่ภาษีก็คือมันต้องรีดของละเมอด้วยเปล่า
เออไอ้เหี้ยแล้วมึงแบบมึงถ้ามึงไม่ทันมึงก็บอกกูดิกูไม่ได้รีบอยู่แล้ว เหี้ยกูแค่ถามมึงทุกวันเองนะเว้ยว่าเออมึงเสร็จยังมึงเสร็จยังมึงเสร็จยังกูถามทุกวันแต่กูแค่อยากรู้ว่ามันเคลื่อนไหวไหมไอ้เหี้ย
เอา เนี่ยเอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละ
ไอ้สัตว์3 นาทีแล้วนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเราไปคุยกัน
บอกแล้วแค่นี้แหละ
ทะเลาะกันทำไมวะ
เพิ่ม
เฮ้ย
เพิ่ม
เฮ้ย
เพิ่ม
เฮ้ย
เหี้ยกูบอกมึงแล้วไงว่าอย่าพึ่ง
เอา
มึงจะให้พอทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยไผ่ใจเย็น ไปทุบจอยหนึ่งได้ไง
เฮ้ย เฮ้ย
จริงจัง ไอ้เหี้ย
ของ
ต้อง
พังหมดแล้วมั้งน่ะ
แล้วบอกมึงแล้วไหม
คุยกันดีๆเอาไอ้หนึ่งมันทำอะไรผิด มึงไปทุบจอมันเนี่ยไอ้หนึ่งมันทำอะไรผิด
กูบอกว่าอย่าเพิ่ง export
แค่ไม่ export เนี่ยนะมันอารมณ์ร้อนจังวะ
พอแล้วเออ
เออ
เสียเวลาไงพี่ export ไปได้อะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น ของมันเสียค่อยๆคุยกันฮะ
ใจเย็นๆจอเป็นไรเปล่าวะ
export ไปก็มานั่งแก้ใหม่ครั้งหนึ่งอะนะ
แต่เยี่ยมันคอมละเมอไงมันไม่ได้คอมไม่หนึ่งไง
เออ
เออมึงทุบจอคอมพี่เขาทำไม
ไอ้ห่า มีเรื่องกันค่อยๆคุยกันฮะเออมันพังไอ้เหี้ย
อันนี้ซื้อมาให้หนึ่ง ไม่เป็นไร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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ของมันมีละนี่
กูบอกมึงแล้วไงว่าอย่าเพิ่ง export มึงก็รู้ export ไปเป็นไง
จอ
ไม่
เหี้ยจอดับจอดับเลยวะไม่หนึ่งมันทำอะไร
มึงไม่เคลียร์
export ไม่ได้แค่เนี้ยเหรอ
ไม่ใช่เว้ยพี่คือผมอยากให้มัน export เพราะว่าเรายังแก้ไม่เสร็จเลยมึงจะ export ทำไมเสียเวลาปะ
ทำไมมันยังแก้ไม่ได้เหรอ
คือไม่ใช่เว้ยพี่คือคลิปมันยังแบบ คือไม่เอาตรงที่พูดออกหมดอะแล้วแบบว่าเหลือแค่แบบเหลือแค่ timelapse อะใส่ timelapse
คือไง
เร็วๆอย่างเงี้ยแค่บอกแค่แก้มันก็เออเนี่ยเฮียเหมือนมึงเพิ่มเข้ามาแค่คำสองคำอะ
คืออะไรไงคือมันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือเหมือนคลิปเปิดมาปุ๊บเห็นแค่มึงเล่นอะแค่มึงเล่นว่ามึงเล่นอะไรแค่เนี้ย
อืม
แล้วก็จบไปโดยที่แบบว่าเฮียไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงเป็นอะไรมึงทำอะไร
มึงไปทุบแล้วต้องไปทุบจอคอมไอหนึ่งเลยเนี่ยนะ
หงุดหงิดว่ะพี่เฮียแม่ง ผมคุยมันหลายรอบแล้ว
มันจะทำงานกันได้ปะวะ
ไม่มึง ไม่มึงอย่างนี้ถ้าทะเลาะกันก็ค่อยๆคุยกันนะฮะอย่าไปทำลายข้าวของ
ทะเลาะกันอย่างนี้
เออแล้วเปิดไม่ติดแล้วทำไงเนี่ยอ้าว
ของมันพัง
ของใครเนี่ย
ของละเมอดิเหี้ย
ของพี่เขา
ไม่หรอกซื้อให้หนึ่งไง มันติดเปล่าต้องเอาไปซ่อมมันเนี่ย
คอของอ่ะ
ต้องเอาไปซ่อมปะ
เออ
ต้องเอาไปซ่อมเหรอพี่ไม่งั้นก็ซื้อใหม่
จอแตกเปล่ามันดับไปแล้วนะ
มันน่าจะช็อตละมั้ง
มึงเอาไปด้วยเลย
ไปโดนจอมันอะจอมันน่าช็อต
เออไม่งั้นมึงก็เอาไปซ่อมเลยถ้างั้นนะ
เออ
เออมึงกลับแล้วไอ้เหี้ยมึงก็ทัวร์จอไปด้วยเลยสัตว์
เออ
อ้าว
เออ
นี่คือกลับเลย
อืม
อ๋อ
เอาอะไรวะ มา
แล้วคุยไงเอาไงต่อ
เฮ้ยอย่างนี้หนึ่งก็เหลือแค่หน้าจอเดียวดิ
เออก็เอาแค่นี้แหละพี่
เดี๋ยวให้ไผ่มันไปซ่อมมั้งมันก็คง
ตัดได้อยู่ใช่ไหม
เออก็ต้องรอของที่มันไปซ่อมเลย
เอาไปซ่อม ทำไมไผ่มันอารมณ์ร้อนจังมันเป็นไรเปล่า
ไม่รู้
มึงมีปัญหาบ่อยเหรอ
มันหงุด
มึงไม่ทำงานให้มันเหรอ
ทำผมก็ทำ
แล้วมันหงุดหงิดอะไรขนาดนั้นวะทะเลาะกับใครเปล่า
ผมไม่รู้ไง เออผมก็ไม่รู้ไง
ไม่ไม่ได้ไปผิดใจกันใช่ไหมเนี่ย
เออ
ไม่มีนะ
มึงไปคุยกับมันทีหนึ่งไอ้ห่า
จู่ๆมันก็
อ้าวแล้วกลับแล้วเหรอวะ
กลับเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ออกไปเลยอ่ะ
อืม
อะไรอะพี่
อะไร
อ่ะ
อ้าว
ได้ เมื่อกี้มันจอผมเอง
อ๋อจอมึงเหรอ
เออ
คืออะไรวะ
เมื่อกี้มันจอผมไง
อ๋อ
คืออะไร
จอมึง
เออ
คืออะไรวะ
อันนี้จอละเมออยู่นี่ไม่ได้เป็นไร
อ๋อคือ ถ่ายคลิปแกล้ง อ๋อแกล้งแบบว่า
มันแกล้งกู
อ๋อจอเอาจอ
แกล้งแบบว่ามาเลย
โอ้โห
เอาจอไปทุบ
โอ้โหแกล้งโอ
ไอ้ควาย้
ไอ้สัตว์
เอ๊ะของละเมอจริงพี่ทำไงวะ
อ่ะ
อ่ะก็ให้มึงเอาไปจ่ายดิไอ้เหี้ย
ฮะ
ก็เมื่อกี้มาเอาไปแล้วไง
มึงก็ไปซ่อมไง
เออมึงเอาไปซ่อม
ต้องซ่อมเหรอเอาจอเขาไม่ได้ซ่อมงั้นเขาก็ซื้อใหม่เลย
เออ
เออ
รวย
อ๋อสรุปแกล้งเหรอเมื่อกี้
อ๋อแกล้ง
อ๋อไอ้หนึ่งรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้ผมไม่รู้ เหรอ
แหมสัตว์ไม่รู้แกล้งไม่รู้
ไอ้กล้องคุยกันไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย อ่ะกล้องไว้ไหนนะ
นี่ไงเนี่ยกล้อง
อ๋อไอ้สัตว์นี่แหละกระพริบแดงๆนะ
ใช่เปล่า
แอบแอบ
เฮ้ยเห็นได้ไง
เห็นอยู่เห็นกูเห็นกระพริบอยู่
ไม่มีมีที่ไหนไม่เห็นเหรอ
ใช่เหรอ
นี่มึงไม่ได้มาหากูนี่มึงมาแกล้งกูไอ้เหี้ยไผ่ฮะ
ขำขำ
เนียน
เหรอ
คิดถึงไงคิดถึง
แม่ก็งงว่าอยู่ดีแม่อารมณ์ร้อน
เออ
ปกติมึงไม่เป็นนะเว้ย จะล้อกับใครมาปะเนี่ย
นี่มึงลงทุนซื้อแบบหน้าจออันนั้นมาเพื่อทุบเลยใช่ไหม
ใช่เปล่าโอ้โหใครรวยขนาดนั้นหน้าจอเก่าดิ
โอ้โหเสีย
เอาไงดีวะเอาไงดีวะกล้อง
ก็จบแบบเนี้ยแหละ
นี่มึงมาล้วงคองูเห่าละเมอ
จบงี้เลยเหรอ เฮ้ยมึงกล้ามากเลยเนี่ยแม่งมึงมาลังกูเนี่ย
นี่มึงบุกถึงที่แล้วบอกว่ามึงมาแบบแค่ไม่กี่คนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเหมือน แหมเจอเหยื่อว่ะ
เอาเลยทำไมต้องพูดพร้อมกันด้วยลุมอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
ฮะ
อ่ะ
เออ
อ้าว
หาไผ่ หาไผ่
จับแม่งหน่อยจับมันหน่อยดิ
ตรงนี้นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจไหม
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่เกี่ยวแล้ว
ต้องการคองูเห่าพวกกู
อะไรอะ
อ่ะมึงอยู่ไหน
อะไรอะ
บอกให้มึงอยู่เฉยๆมานี่เดี๋ยวกล้องไม่เห็นมึงมาใกล้ๆมานี่
อะไรอะ
มานี่
อะไรอะไร
มานี่
อะไรอะ
มานี่
อะไรอะ
กูจะมาไม่เสื้อมึงถอดไว้สัส กล้ามึงของมึงถอด
เออ
เฮ้ย อะไรเนี่ย กิน
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โคตรเท่เลยไผ่
เฮ้ยเหี้ยไฮไลท์ว่ะ
อะไรเนี่ย
ไฟ
โก้มันโก้จริงๆอามิโก
โอ้โอ้
้
เพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยดูผมหน่อยดูโอ้โห
โอ้
ถือว่า
โอ้โห โอ้โหนี่มันดี
เป็นอามิโก้
นี่สีตึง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 
ตึงกระป๋องตึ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 ง
เหมือนสนุกเลยวะเฮีย
ถามจริงคือรู้ปะเนี่ย
อารมณ์เหมือนว่าเพ้นสีไอ้เพ้นสีกำแพงบ้านเนี่ย ดื้อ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 
มันด้วย
หนวดเขียวโอ้โห อยู่เฉยๆไม่เจ็บตัว
เอออ่ะ
หลับตาหลับตาหลับตานะไผ่
มึงจะออกจากบ้าน มึงจะออกบ้านได้ปลอดภัย
มึงหลับตานะ
เออ เออ ปั๊บนึงปั๊บ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งลืมตานะ
ลืมตาได้
ได้เลยหลับตานะ
อ่ะ
ลืมตา
กูไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะกูไม่ต้องไปไหนต่อแล้วคือกูแบบทำได้แค่ขึ้นรถแล้วนั่งรถกลับบ้านเลย
สุดยอด
โอเคครับคลิปนี้ก็ จบไปแล้วไม่รู้ว่ากูโดนแกล้ง
ไม้เขาแกล้งเหี้ยมึงอ่ะ
หรือกูแกล้งเขา เออช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย
ทุกคลิปอ่ะ
ไอ้หนึ่งไม่โดนว่ะ
เออไอ้เหี้ยแม่หนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วหมดแล้ว
เ
โอเคครับไม่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดเป็น200-300 200-300
เฮ้ยโอ้โหไปหมดแล้ว